นี่คือต้นระกำนะครับ ที่อยู่หน้าอำเภอบางระกำนะครับ เป็น ต้นไม้ยืนต้น ที่มีหนามนะครับ บอกเป็นแต่ก่อนในบางระกำนี่มีต้นระกำเยอะมาก เขาจึงมาตั้งว่า ตั้งชื่ออำเภอว่าอำเภอบางระกำใบมันเหมือนเหมือนใบมะขามนะครับ คล้ายๆใบมะขาม แต่มันไม่ใช่มะขาม มันมีฝักด้วยนะช่วงที่มัน ช่วงนี้ยังไม่ออกดอก น่าจะเป็นฤดูหนาวครับ
สวยสวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ไง
หนามยาวมาก
ปากก็แดงแก้มก็ใส จะมองตรงไหนสวยไป ทุกสิ่ง
ครับนี่เข้าอำเภอบางระกำแล้วนะครับ ตอนนี้ที่อำเภอกำลัง
หอมขอให้พี่หอมได้หรือไม่
จัดงานขายสินค้าราคาถูก รถแน่นเลย
หวานโอ้ยคนอะไรช่างหวานเสียจริง
นี่ก็เข้า
หรือนะ
ตลาดบางระกำแล้วนะครับ
จะเฝ้า แอบอิง
เราจะเข้าไปในตลาดสด
ไม่ทอดไม่ทิ้ง
เช้านี้
แม้
คนมาจ่ายตลาดรถติด
เพียงนาที
หาที่จอดรถไม่ได้แล้วครับ
ห้าม อย่าเอาตาไปจ้องใครพี่ทน
นี่เช้านี้ก็เก็บไปแล้วนะ
ไม่ไหว จำไว้นะคนดี ห้ามนะถ้าเอามือไปให้ใครพี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี
ทางขวามือนี่จะเป็นเป็นตลาดขายปลา
้ หากแม้
นี่จะมีอยู่จุด
เจ้ายังรักพี่
ตรงนี้แล้วก็ใน ในตลาดด้วย
อย่านะคนดีอย่าไปรัก
นี่ครับปลาทั้งนั้นนะครับ ปลาบางทีก็
ใคร
ไม่ใช่ปลาบางระกำแล้วก็บอกบางทีก็เป็นปลาที่สั่งมาจากที่อื่น
รัก
ช่วงแรงๆอ่ะมัน
พี่จึงหวงห้า
บางระกำก็ไม่มีปลาขาย
ม
ครับซ้ายมือนี่ก็เป็น วัด บางระกำและวัดหลวงปู่แขกนะครับ วัดสุนทรประดิษฐ์
ขอให้เจ้าจำให้ขึ้นใจ
ปู่แขกนี่หลวงปู่แขกนี่ก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ต่อจากนี้
เขาบอกเทพเจ้าภาคเหนือตอนล่างนะครับ
ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ
ขายสินค้าราคาถูกที่หน้าอำเภอเลย
เดียว
ไม่มีที่จอดรถนะครับ
ห้ามนะอย่าเอาตาไปจ้อง
ประชุมผู้ใหญ่บ้านนี่มั้งวันนี้ดูแล้วเนี่ย
ใครพี่ทน
ต้นละกำนะครับต้นที่หนึ่ง
จำไว้นะคน
นะครับตอนนี้ขายสินค้าเต็ม
ดี
ต้นที่สองนะครับ
ห้ามนะ
มีสองต้นคู่นะครับ
ถ้าเอามือไปให้ใครพี่คงขาดใจ
ออกจากตัวอำเภอมาก็ จะข้ามสะพาน
ต้องตายอยู่
สะพานข้ามแม่น้ำยมนะครับ เข้าไปยังตัวเมืองพิษณุโลก เดี๋ยวเราจะพาไปแวะดูว่า
เจ้ายัง รักพี่
ตอนนี้น้ำขึ้นมามากแค่ไหน
อย่านะคนดี อย่าไป
อันนี้คงจะมีนักหาปลามาเยอะ เนี่ยครับน้ำขุ่นมากครับ เพราะน้ำสุโขทัย เข้ามาก็จะหนุน นี่คือประตูน้ำคลองบางแก้วนะครับ ดูก็จะมีคนกระชากเบ็ดเรียกเบ็ดกระชาก เออนี่คนยังไม่ค่อยเยอะ นะครับพอไปทางโน้นนะครับ ก็จะไป เจอกับแม่น้ำยมเหมือนกันนะครับ แม่น้ำยมซึ่ง จะไหลมาจากสุโขทัย ตอนนี้น้ำจากสุโขทัยยังไม่ถึงนะครับ ถ้าน้ำจากสุโขทัยถึงเมื่อไหร่มันก็จะเอ่อเข้ามาบนนี้ อันนี้เหนือประตูน้ำคลองบางแก้วนะครับก็ น้ำมันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถือว่าน้ำยังน้อยนะครับ ถ้าน้ำมาเต็มที่แถวนี้ก็จะมองไม่เห็น ชายฝั่งแล้วนะครับ ขาวเป็นทะเลหมด ดูป้ายนะ ดูชื่อป้ายบ้านบางแก้ว ป้ายนิดเดียว ขวามือก็จะ เป็นวัดบางแก้วนี่ก็เป็นในวัดนะครับ มีสะพานข้ามคลองบางแก้ว ดูน้ำนะครับ น้ำก็เยอะนะน้ำนี่ก็จะ ไหลไปที่ประตูน้ำคลองบางแก้ว ที่ไปดูสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับบางแก้วของแท้ นั่งเล่นกันหน่อย บอกบางแก้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดุ แต่ที่นี่ไม่ดุอ่ะที่นี่ที่นี่ใจดีชอบเล่น คือชื่ออะไรนะครับเนี่ย ฮะ เจ๋งเหรอก๋วยเจ๋งเหรอโอ้โห นะครับชอบเล่นนะ ตัวใหญ่ขนสวยนะครับ นี่คือบางแก้วนี่ผมมาที่บ้านบางแก้วนะครับเนี่ย อันนี้มากินก๋วยเตี๋ยว ที่บ้านบางแก้วแล้วก็พอดี เจอเจ้าของเขาเลี้ยงหมาบางแก้วเขาไว้ ที่เขามาขอซื้อเจ้าของไม่ขาย เพราะว่าเขาจะมาเอาไปทำพ่อพันธุ์เพราะว่าลาย ลายนี่คือลายสวยนะครับผมเคยเลี้ยง สองครั้งสามครั้งแล้ว ดุทุกตัวเขาว่าเลี้ยงไม่ดุไม่ดุมัน ดุร้าย
ถ้าเอามือไปให้ใครพี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรง